สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ Morning ยามเช้านะคะ ตอนนี้กำลังจะเที่ยงแล้ว หนูกำลังจะเอาของฝากจากชัยภูมิไปฝาก ใครสักคนนะคะ ใครก็ได้ค่ะโตแล้ว <laughs> นี่พ่อกำลังสับหน่อไม้อยากสิบอกว่าหน่อไม้บ้านหนูโคตรดกเลย เฮ้ย ว่ะมันจะน้อยใหญ่ๆแห้งอยู่ตรงหน้าบ้านแห้งใหญ่ค่ะ อันนี้ยังบ่ปานใดแต่หากสับแจกผู้อื่นไปเบิดแล้ว นี่เป็นข้างบ้านหนูนะคะ อันนี้เป็นปลายูคา ยูคาเหรอพ่อ
ไม่สักตัวนะ
เออ ยูคาปะนะ ปลาไม้สักอ่า ว่า
จีจิก
ที่เจ็กก็แต่ก่อนตรงนี้เป็นต้นบักม่วงหมดเลยนะคะ เพิ่นตัดออก แต่ก่อนนี้หนูเขามาเด็ดบักม่วงอยู่ในนี้แล้ว มีหอดสางห้างเลยค่ะพ่อแม่เนี่ย แต่เพิ่นม้างออกแล้ว ส่วนอันนั้นก็หน่อไม้ด้วยนะ พอขึ้นบักหลาย แต่หากมันทันได้ใหญ่ หน้าบ้านแฮ่งหลาย แฮ่ง แฮ่งฝันออกแฮ่งขึ้นอืม บรรยากาศบ้านน้องแก้มนะคะ ฝนก็ฮอดจะโปรยๆไปเมื่อเช้า บ้านชั้นเดียว นี่ปกติเวลานอนเล่นวีมานอนตรงนี้ อันนี้ต้นมะขามนะคะ เฮ้ย มันเกิดแล้วติ เบิ่ง อยากให้มันเป็นเปาะ มันบ่เป็นแหม เปาะ มันน่าจะเป็นแบบเต็มเม็ดนะ เบิ่ง อันนี้เป็นแบบเต็มเม็ด ว่าสิหยิบมากินเลยบ่ เป็นอิหยังอะเดี๋ยวนี้ หัวห้องกินกันเฉย ตัว แต่ความจริงมันสิใหญ่กว่านี้เด้อพ่อ แต่หากฟันแจกผู้อื่นไปเบิดแล้ว บ่เป็นหยังค่ะ อันน้อยอันใหญ่กินได้คือกันน่ะ มันก็คือกันนั่นล่ะเนาะ เฮ้อ ตอนมื้อนี้เราสิเดินทางไปหนองคูนะคะ ออกบ้านได้ละเที่ยงเที่ยง เก็บของเก็บหยังแล้วนะคะ พ่อน่าสิขนไปเบิดบ้านนะคะ หน่อไม้ แต่ต้นใหญ่อีหลีเด้อพ่อเบิ่ง เอาไว้เป็นร่ม บักนาวก็ดกค่ะ บักนาวอะ บักนาวอยู่บ้านก็ดก ก็สิเก็บบักนาวไปนำ เพี้ย เบิ่ง มีแต่หน่วยเป่งๆ เห็นบ่พ่อ นี่บักนาว อืม สามลูกบักใหญ่ แฮ่งข้างบ้านแฮ่งดกค่ะ เบิ่งพ่อเก็บได้บักหลาย อันนี้ก็ต้นหยังเนี่ย ต้นบักขามอีกดีเนี่ย บ้านนี้คือต้นบักขามหลายใช่ปะ อันนั้นก็ต้นบักขาม นี่ก็ต้นไผ่ นี่ก็ต้นบักขามไง อันนี้ต้นบักขามพันปีนะคะ อืม พ่อกำลังสิไปเอาหน้าบ้าน แล้วเราก็สิเก็บปัก มันสิกระโดดใส่หนูพ่อ พ่อ มันสิกระโดดใส่ แห้งใส่กางเกงขาวด้วย หยุด หยุด หยุด
ไอ้ยังนะ เบิ้งเบิ้ง เอ๊ะเบิ้ง
ห่วย อ่ะมานี่ พ่อเบิ่งนี่
มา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 
โอ้ ได้รับบาดแผลนะคะ จากหมาฉกรรจ์ หยุดเลย ตีนะ ตัว อันนี้คือหลักฐานนะคะ ต่อ ว่าต่อมันใหญ่ขนาด นี่ ว่าต่อมันใหญ่ขนาดใด เดี๋ยวเต็มอยู่ แห้งสาบออกแห้งขึ้นหลาย เบิ่งพ่อ แจกทั้งคนข้างบ้านทั้งคนขี่รถผ่านไปผ่านมา เพิ่นเห็นเพิ่นก็ อยากได้เนาะค่ะ ก็ฟันแจกไปโลดอะ อ๋ออ๋ออ๋อ วันนี้เจอกันบ้านหนองคูนะคะพ่อแม่ น้องพุสจิตามคำสัญญา สาธุขอให้ฝนไม่ตก เพราะว่าถ้าฝนตกอีกก็คือเล่น ประชันฝนค่ะ ตอนแรกสองเวทีประชันกันแต่ถ้าฝนมาก็สองเวทีประชันฝนเลยค่ะ แล้วก็พอจะตื่นเอาอาบน้ำท่านได้แล้วอยู่ นี่เบิ่งเสบียงหลังรถเฮานะคะ แม่ก็เฮ็ดแนวกิน แม่เฮ็ดหยังกินพ่อ
ผัด วุ้นเส้น
แม่หนูทำผัดวุ้นเส้นอร่อยนะคะพ่อแม่ เพราะว่า เอาไว้กินกับข้าวกันนะโอ้ยย้ำขึ้นตอนนี้แซ่บแซ่บ เพีย สาวเดียนัชชา นี่ ตอนแรกเป็นป้ายไว้ใส่อยู่หน้าเต็นท์นะ ใส่คู่กันเพราะแต่ก่อนหนูอยู่น้ำเอ๋ยน้ำอายค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ละแต่มาติดไว้หน้าบ้านเลยค่ะ ฟินเกิน อันนี้น้องส้มของเรา คันนี้ออกมาตั้งแต่ คันนี้รถคันนี้ หนูตั้งแต่หนูเปิดหมวกอะ ออกตั้งแต่หนูอยู่ป หกกำลังขึ้นมหนึ่งอะ คันนี้ส่งเสียด้วยเงินเปิดหมวก แล้วก็ของพ่อแม่ด้วยนะคะ แล้วก็เงินหมอลำอีกนะคะรถคันนี้ บักนาวเหลือป่ะนี่ หรือว่าแจกคนเบิดแล้ว อ๋อมีอยู่แต่มันอยู่สูง ค่ะพ่อแม่เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เด้อหนูขออนุญาตปิดคลิปนะคะกะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันว่าเราจะเอาสิ่งนี้ให้ใคร นะคะ นัวแม่บ้านโชละกานะคะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกการรับชมจ้า บ๊ายบาย